อยากกลับไปหา แต่ฟ้าสร้างมาแบบนี้ ฝึกฝนให้ทำความดี ฝากไว้ที่ธรรมะเอ่ย
พวกเธอร้องเพลงได้ดีมากนะลูกนะ พระอาจารย์ขอชื่นชมพวกเราทุกคนนะ การร้องเพลงคุณธรรมนั้น เพื่อเป็นการฝึกฝนตนเองให้มีธรรมะประจำใจ และก็เพื่อเป็นการเผยแผ่ธรรมะให้กับเด็กและเยาวชนเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตลูกนะ เยี่ยมมากลูกขอชื่นชมมากนะ
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ แต่พวกหนูก็ยังกังวลอยู่ดีค่ะ ว่าพวกหนูจะยังทำได้ไม่ดีพอค่ะ
พวกเราทุกคนความกลัวเนี่ยไม่ใช่เป็นศัตรูของเรา แต่เป็นบททดสอบให้เราไปสู่เป้าหมาย
ค่ะ
Tshais niam muab lub nyiaj no rau koj es rau koj nco ntsoov hais tias tseem muaj niam tshawb tshawb koj nawb.
หนูชื่อชมพู่ค่ะ เป็นลูกคนเดียวของครอบครัว เหตุผลที่หนูเลือกมาเรียนที่นี่ เพราะอยากมีอนาคตที่ดีและสดใส หวังว่าจะได้เจอเพื่อนใหม่มากมาย และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ก่อนออกจากบ้าน แม่ให้เหรียญนำโชคติดตัวมาด้วย ถึงแม้ว่าเหรียญนั้นจะเป็นแค่เหรียญธรรมดา แต่มันมีคุณค่าทางใจมากกว่าที่ใครจะเข้าใจ ทุกครั้งที่หนูต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก หนูมักจะคิดถึงเหรียญนั้น บางทีอาจจะช่วยทำให้การตัดสินใจของหนูง่ายขึ้น ตอนแรกที่หนูมาเรียนที่นี่ หนูไม่เคยคิดเลยว่าจะมีความสุขได้มากขนาดนี้ ทุกวันเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ที่ใจดี หรือเพื่อนๆที่น่ารักกันทุกคน จนมีอยู่วันหนึ่ง มีเพื่อนชายคนหนึ่งเดินเข้ามาคุยกับหนูแบบสบายๆเป็นกันเองมากๆ เขาชวนคุยนู่นคุยนี่จนหนูรู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเจอมาก่อน เหมือนมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไป ทำให้ทุกวันที่เรียนอยู่ที่นี่ยิ่งมีความหมายมากขึ้น ในโลกนี้มีความสุขและความทุกข์ปะปนกันบ้าง แต่บางครั้งเราไม่อาจจะมีเพื่อนที่ดีเสมอไป มีคนรักก็ต้องมีคนชัง เป็นธรรมดา หนูรู้สึกท้อใจมากเลยค่ะ พวกเขาพูดจาร้ายๆกับหนูด้วยค่ะ
การที่เพื่อนเราเนี่ยไม่ชอบนี่ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ยังมีกิเลสอยู่นะลูกนะ แต่การให้อภัยนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ในทางภาษาพระเขาเรียกว่า อหิงสโก
แต่หนูไม่รู้จะให้อภัยพวกเขาได้ยังไง หนูยังเจ็บใจอยู่เลยค่ะ
การให้อภัยนี่มันเป็นธรรมะนะชมพู่ หนึ่งในทศพิธราชธรรมสิบประการคือทาน อภัยทานคือการให้อภัยซึ่งกัน และกันไม่ถือโทษโกรธเคืองกัน ถ้าเรามีความโกรธอยู่ คนที่มีความโกรธนั้น จิตใจเขาจะว้าวุ่นขุ่นมัว และก็ อยู่อย่างไม่สงบ
บางครั้งความเศร้าทำให้เราตกอยู่ในความมืดมิด เขาว่ากันว่าแสงสว่างจะมองเห็นได้ชัดเมื่อเราอยู่ท่ามกลางความมืด
ชมพู่ ตอนนี้เรารู้สึกว่าเธอกำลังเผชิญกับปัญหา แต่เธอไม่ต้องกลัวนะ พวกเราจะสู้ไปเคียงข้างเธอ จะไม่ปล่อยให้เธอสู้ไปคนเดียวแน่นอน
ขอบคุณนะยาลิน ขอบคุณนะ วัน ก้อย และเกด ที่ให้กำลังใจเรา
พวกเราทุกคนก็เคยลำบากเหมือนเธอเลย
เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
เราเป็นเพื่อนกันนะ
ความรู้สึกในตอนนี้มันดูสับสนไปหมด สิ่งนี้มันใช่สำหรับเราไหมนะ แต่คำตอบบอกว่าไม่
เธอเชื่ออะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
อืม มันเป็นสิ่งเดียวที่เรามีอยู่อะ เหรียญแทนใจของแม่เรา เราชอบเสี่ยงทายบ่อยๆอะ
แล้วเธอไม่เสี่ยงที่จะคบกับเราบ้างเหรอ
เราว่าอย่าดีกว่าเลย เราไม่อยากแตกแยกกับเพื่อนอะ
ชมพู่ก็มัวชิลอ
จี
ก็ปะป้าตาตูปะตั้งเหียเอียตัว
Bây giờ phong dừa có ấy nó tao chớ.
จีจีจีฮอ
ก็ว่าnó đâu cụ tao cha nu y có tuว่าnó nu nó có chuyệnว่าnó thia tí tia nu cho không cho cụ đâu có nè xin dạy họ nó sao.
แม้บนโลกนี้จะมีเพียงแค่เราลำพัง ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต้องมาก่อนเสมอ ถึงแม้การแข่งขันครั้งนี้จะไม่สมบูรณ์ แต่เราจะทำมันให้ดีที่สุด ตราบเท่าที่เราจะทำได้ แม้เพื่อนจะไม่ได้อยู่ข้างๆเราก็ตาม
Bây giờ phong dừa cô ấy nói tao chớ.
Có ở nó đâu cụ tao chả, nuôi có tu ở nó nu nó có chịu ở nó thia, thì tia nu cho hùng đâu cụ đâu có nè.
ใช่เนี่ยมนุเงียนจะก็เอจะก้อนจอนจงให้เตียเจมื่อเนี่ยช่วยช่วยก็เนอะ ยอนุตือก็มดเชิงสือแต่กว่าเท้าจะรู้สือเนอะมินชัย
เฮ้ นั่นชมนี่
ไหนไหนไหน เฮ้ย คนเดียวเลยเหรอ
หรือเราควรไปช่วยชมดีไหม
ลำบากลำบนเป็นคนพลาดบ้านพลาดถิ่น พลัดมาธรรมธรรมโม ในถิ่นโรงเรียนแห่งนี้ คนตัวเล็กๆเด็กด้อยโอกาสคนนี้
ขอใช้เรี่ยวแรงที่มี ทอฝันด้วยใจมั่นคง ความซื่อสัตย์นี้ คนไหนก็ต้องทำได้ แค่เพียงต้องทำด้วยใจ ในสิ่งที่มุ่งประสงค์ ไม่นานหรอกนะ ความดีที่มันดำรง จะช่วยเสริมช่วยส่ง บรรจงคงค่า ความดี ชมพู่พวกเราขอโทษนะ พวกเรากลับมาแล้ว เราไม่น่าปล่อยให้เธอเผชิญกับปัญหาคนเดียวเลย
เราขอโทษนะ
ขอโทษ
ขอโทษนะ
เฮ้ย เรามีอย่างหนึ่งเราลืมไปเลย สรุปฝากมาให้น่ะ ขอให้พวกเธอทุกคนตั้งใจและสู้ๆนะ
เฮ้ย ขอโทษนะ เราคิดผิดมาตลอดเลยอ่ะ
ดีกันนะ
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 ก็ได้ก็ได้ดีกันก็ได้
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะ
สรุปใคร
เปล่า